จะเป็นฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาไม่จะว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง จะออกมาชุมนุมบนถนนได้รับบาดเจ็บล้มตายพิการ พอได้แล้วนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของนักการเมืองและพรรคการเมืองในการแย่งชิงอำนาจ ประชาชนทุกคนที่รักชาติ ต้องเป็นผู้ชมที่ดี การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย แต่ยืนยันฟันธงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงจะเป็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินการจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้นะ คนดูทั่วไปก็เป็นรัฐบาลบางคนก็ไม่ชอบนะว่ามีคนนั้นคนนี้ เข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ต่อไป ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ทางฝ่ายนิติบัญญัติมีข้อกังวล มีข้อเป็นห่วง ก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่ต้องเข้าไปตอบหรือว่าอาจจะต้องมีคนไปช่วยในแง่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ต้องความเคารพกับรัฐสภาครับ นะครับต้องมีความ
เราเรียกว่าใช้กฎหมายแบบศรีธนญชัยเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณทุกกรณีมีตำรวจไปยืนรอรับมีขบวนตำรวจมีรถนำมีประเทศไทยประเทศเดียวครับที่ทำแบบนี้ห้อง VIP โรงพยาบาลตำรวจอันนี้คือเรื่องทุกอย่างเนี่ยทำมีกฎระเบียบที่จริงไม่ใช่นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณครับที่ได้มีโอกาสมาได้พูดให้ประชาชนทุกคนได้รับรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราใช้กฎหมายแบบศรีธนญชัยโดยเฉพาะเรื่องกรณีของคุณทักษิณเนี่ยถ้าเราดูดีๆทักษิณคืออาชญากรแผ่นดินอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่โกงประเทศชาติอย่างมหาศาลปัจจุบันเนี่ยประชาชนคนไทยต้องใช้ค่าโทรศัพท์แพงค่าน้ำมันแพงสาธารณูปโภคแพงเนี่ยเกิดจากทักษิณเมื่อทักษิณถูกคดีมีคดีเนี่ยแทนที่เราจะดำเนินคดีกับทักษิณแบบบุคคลทั่วๆไปไม่ใช้กฎหมายแบบทั่วๆไปเราใช้กฎหมายแบบศรีธนญชัยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าเป็นนักโทษคนอื่นกลับมาก็ต้องถูกตำรวจใส่กุญแจมือเครื่องพันธนาการเข้าศาลก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าถูกค้นตัวแต่ทักษิณได้รับการต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษเหตุผลง่ายๆคือเราพยายามใช้กฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้พวกทุนเพราะนั้นทักษิณนี่คือทุนอุบาทในทุนสามานของประเทศและปัจจุบันเนี่ยคนที่สองของทุนสามานที่สองคือเรื่องพลังงานสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นบาดแผล อันลึกใหญ่ของประเทศไทยเราปล่อยให้พวกนายทุนพวกนี้ครอบคลุมประเทศเรื่องน้ำมันเรื่องก๊าซเรื่องโทรศัพท์เรื่องดาวเทียมแต่รัฐบาลที่ผ่านมาแทนที่จะดำเนินการกับพวกนี้กลับปล่อยคนพวกนี้มีอิทธิพลเหนือจะเห็นได้ว่ากรณีทักษิณเนี่ยง่ายๆเลยครับหากมีการเจ็บป่วยจริงยังไงยังไงโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็รักษาได้ยังไงยังไงหากต้องการแพทย์ที่เชี่ยวชาญก็สามารถจะนำแพทย์จากข้างนอกไปรักษาได้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนำทักษิณไปอยู่ห้อง VIP ของโรงพยาบาลตำรวจเราหลอกลวงประชาชนมาโดยตลอดเรื่องทุกอย่างเนี่ยทำมีกฎระเบียบที่จริงไม่ใช่นะครับ เป็นกฎระเบียบข้อยกเว้นเราเรียกว่าใช้กฎหมายแบบศรีธนญชัยเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณทุกกรณีมีอย่างที่ไหนครับนักโทษการเมืองนักโทษอาชญากรรมร้ายแรงทางเศรษฐกิจของประเทศมีตำรวจไปยืนรอรับมีขบวนตำรวจมีรถนำแล้วมีการไปศาลไปอย่างกับเหมือนเป็นประธานาธิบดีผมว่ามีประเทศไทยประเทศเดียวครับที่ทำแบบนี้ในโลกนี้ไม่ว่าประธานาธิบดีทุกประเทศที่เขาถูกจับเขาถูกใส่กุญแจมือถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่บ้านเราเนี่ยผมถึงบอกแล้วไงว่าบ้านเราใช้กฎหมายแบบศรีธนญชัยประชาชนเดือดร้อนทุกวันนี้ก็เกิดจากกฎหมายศรีธนญชัยแม้กระทั่งการเลือกตั้งที่ผ่านมาล่าสุดจะตั้งรัฐบาลแทนที่จะเอาหาบุคลากรที่มีคุณวุฒิมีความรู้ความสามารถยกตัวอย่างถ้าเป็นจริงตามข่าวรัฐมนตรีกลาโหมเอาอดีตคอมมิวนิสต์ที่เป็นครูไม่มีความรู้เรื่องทหารเลยมาเป็นรัฐมนตรีผมอยากถามว่าคนแบบนี้หรือจะพัฒนาประเทศคนแบบนี้หรือจะควบคุมรักษาความสงบภายในของประเทศได้นะรัฐมนตรีหลายคนที่นี่มีชื่ออยู่นี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเอาโจรมาเป็นรัฐมนตรีเช่นบางคนเนี่ยมีข้อหาค้ายาเสพติดบางคนมีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแต่ละเรื่องมีเรื่องเยอะแยะแต่ทำไมทั้งที่เราก็รู้แล้วว่าคนพวกนี้ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4เขียนไว้ชัดเจนว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์คนเนี่ยแม้โดนกล่าวหามีพยานหลักฐานโดนอภิปรายวางใจแต่คนพวกนี้กลับได้รับการเสนอโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีโดยเฉพาะตัวนายกเองก็เช่นเดียวกันเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยไม่จำเป็นต้องศาลตัดสินนะครับมันเป็นเรื่องของจริยธรรมเป็นเรื่องของความประพฤติที่ประชาชนทุกคนเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ไม่จำเป็นต้องไปศาลตัดสินยกตัวอย่างเช่นนายกคนปัจจุบันนี้มีการเอาที่ดินเอาเก็บเงินค่าผ่านทางทั้งที่ไปขออนุญาตขอผ่านทางเป็นเรื่องมีการเอานอมินีมาซื้อขายที่ดินโกงกันเป็นร้อยๆล้านอย่างเงี้ยคนแบบนี้เลยครับที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศคนแบบนี้เลยครับที่มีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4ฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเรายังไม่พัฒนาเรื่องกฎหมายเราไม่พัฒนาเรื่องการใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายแบบตรงไปตรงมาเราไม่สามารถที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขโดยเฉพาะปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ผมอยากพูดถึงโทรศัพท์นิดเดียวโทรศัพท์นี่นะครับในพวกบริษัทต่างๆลงทุนครั้งเดียวติดสายเคเบิลแบบใยแก้วติดสายไฟเบอร์ออปติกแต่ปัจจุบันเนี้ยพวกนี้เก็บผลประโยชน์อย่างคุณของ AIS เนี่ยมี31 ล้านเลขหมายก็มีรายได้วันละ 31 ล้านบาท อันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะครับ เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่มีคำพิพากษาให้ AIS เสียค่าปรับเดือนละ 200,000 บาท แต่ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัส กสทช.ก็ไม่เคยมาคำนวณเลยว่าค่าโทรศัพท์ต่อเดือนเนี่ยผมว่าเดือนหนึ่งประมาณ100 บาทเนี่ยเอกชนก็กำไรมหาศาลแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยเราปล่อยให้เอกชนเก็บเงินค่าโทรศัพท์ตามสบายใจบางรายเสียเดือนละ 3,000 แล้วคนประมาณ90 กว่าล้านเลขหมายเนี่ยถามดูด้วยว่าเอกชนจะรวยแค่ไหนไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมทักษิณถึงรวยมหาศาลทำไมทักษิณถึงมีเครื่องบินบินไปบินมาลูกสาวทักษิณไปหาเสียงเลือกตั้งก็นั่งเครื่องบินตลอดไม่ต้องนั่งรถเงินทุกบาททุกตังค์ของประชาชนคนไทยก็ตกอยู่ในมือ
ตำแหน่งที่น่าสนใจจากเดิมนะจะมี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นบิ๊กน้อย เป็นคนของพลเอกประยุทธ์ไปประจำการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่จู่ๆสุทิน ซึ่งเป็นแกนนำนปช.นะครับแล้วก็เป็นแกนนำของกลุ่มคนเสื้อแดงคนสนิทของทักษิณไปประจำการอยู่ที่กระทรวงกลาโหม จากนั้นเขาก็เดินสาย ไปเจอ พลเอกชวลิตไปเจออดีตรัฐมนตรีเชษฐานะครับไปเจอคนต่างๆนะฮะ ที่เคยเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอ้างว่าขอคำแนะนำนะฮะซึ่งรอบนี้สุทินก็บอกว่าจะต้องมีการปรับปรุงกองทัพบกครั้งใหญ่นะครับอย่างน้อยก็จะต้องไม่มีการ เกณฑ์ทหารอีกครั้ง กองทัพบกกำลังเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีในการลิดรอน อำนาจ นะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์และสุทินเป็นคนแรกเลยนะ ที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นพลเรือนเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่คือปัจจัยสำคัญที่จะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น การวางหมากทางการเมืองนะครับ พลเอกประยุทธ์จากเดิมจะยึดกลาโหมไว้แต่ก่อนจะออกไปปรับกำลังทหารตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ทิ้ง ตำรวจไว้แต่ปรับกำลังระดับผู้บัญชาการไปเรียบร้อยแล้วทิ้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไว้ ถ้าเศรษฐาทวีสินเข้ามา ไม่เอา นะฮะต่อศักดิ์สุวิมล ซึ่งเป็นน้องของราชเลขาสำนักพระราชวัง นั่นคงเป็นสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนว่า เขาคิดอะไรอยู่ นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่ง สอง อำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ทักษิณให้สุทิน เข้าไปควบคุมสามารถปรับกำลังทหารได้นะครับ ในระดับหนึ่ง ระดับผู้พัน นะฮะนายร้อย ซึ่งเป็นกำลังที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร สิ่งเหล่านี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะจับตามองให้ดี การเมืองก็เหมือนหมากรุก เราเห็นการวางหมากรุกเรารู้เลยว่าอ๋อถ้าคนเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองลึกซึ้งเนี่ยจะรู้อ๋อการวางหมากรุกแต่ละตัว เขาวางเพื่ออะไร เจตนาเพื่ออะไรและมีเป้าหมายอะไร นะครับในขณะที่สวนะท่านหนึ่ง วันชัยก็มาบอกว่าเนี่ย ถ้าดาวมฤตยูออกเมื่อไหร่เนี่ยราหูออกเมื่อไหร่เนี่ยนะคือหลัง17ตุลาเนี่ย นะรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะนำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไลจะเป็นแดนศิวิไลทันที นะครับ ก็รอชมแล้วกันนะ แต่ในประเทศไนเจอร์ พม่า กาบอง ตอนนี้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น ในขณะที่ อดีต CIA ของสหรัฐอเมริกานะฮะบอกว่า ใน ยูเครนก็กำลังจะเกิดการรัฐประหารเช่นกันเราผู้ชม ลองชมดูฮะ แต่สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในวันนี้จะต้องไม่มีคนไทยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาไม่จะว่าจะเป็น ลูกเด็กเล็กแดง จะออกมาชุมนุมบนถนนได้รับบาดเจ็บล้มตายพิการ พอได้แล้ว นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของนักการเมืองและพรรคการเมืองในการแย่งชิงอำนาจประชาชนทุกคนที่รักชาติ ต้องเป็นผู้ชมที่ดี การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย แต่ยืนยันฟันธงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน